โอเคกราบสวัสดีชาวลาวชาวไทยอีกแล้วเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ่น Channel คือเก่าเนาะโอเคในคลิปนี้กับ อี พี สามของการปั่นรถเวฟร้อยเนาะเดี๋ยวให้จะมาเบิ่งสภาพเนาะว่าฮอดไซแล้วเนาะเออ อี พี สามแล้ว ว่าเฮาจัดมาฮอดไซแล้วเนาะก็ต้องบอกก่อนเนาะเรื่องตัดคลิปเนาะเรื่องตัดคลิปเออเฮาตัดแบบบ่ละเอียดปานใดเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ลิ้นบ่ค่อยถนัดเนาะเออมันมันลิ้นซ่ามันมันแลกเนาะเออเวลาตัดก็บันทึกเนาะบันทึกก็บ่ได้เนาะเออเพราะว่าโทรศัพท์ครั้งหนึงมันสัมผัสบ่ได้เออก็ขอโทษขออภัยนำการตัดคลิปเนาะเออเพราะว่าโทรศัพท์มันลิ้นบ่ค่อยสะดวกเนาะบ่คือโทรศัพท์เก่าเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งรถกันเลยเนาะว่าฮอดไสแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น่าจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทรงก่อนเบิ่งทรงเนาะแท้แท้แท้แรดนี่ทรงเนาะตอนนี้กำลังล้างเนาะทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะกำลังล้างเมื่อกี้เนาะนี้เศษเรื่องยังบ่ทันเอาออกเถื่อเนาะเพราะว่ามันคราบแห้งนะนี่ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เลยหาประกอบเป็นครบสุดเลยเนาะยังแค่เอิกเนาะเอิกหน้าเอ้ยเอิกเนาะบอลซินดำบอลเอิกเนาะเออแล้วก็เบาะเนาะเบาะยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะเบาะเบาะกับสติกเกอร์เนาะสติกเกอร์เนาะใครใจดีก็มาสปอนเซอร์ได้เนาะสองนี่บ่เคยสปอนเซอร์บ่เคยเข้าแล้วเนาะนี่ประมาณนี้ดุมย่อเนาะล่าง หนึ่งจุดสอง นี่ประมาณนี้ดอกอาร์มยนต์เนาะนี่อาร์มยนต์พอเจมเลสซิ่งป้ายเลดเนาะทุกคนนี่ประมาณนี้นี่เนาะจานดิดเนาะดุมดุมเดิมเลยเนาะจานจานเดิมเลยเนาะนี่ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวจักเปอร์เซ็นต์กับคอมเมนต์มาแน่น่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ยังไม่ทันแล้วยังสติกเกอร์เนาะทุกคนเนาะรถปั่นวัยรุ่นงบน้อยเนาะมาจัดกันได้เนาะเฮ็ดตามเลยเนาะงบน้อยโดยบ่ได้เสียค่าหยังเนาะเอองบน้อยงบน้อยอีหลีเนาะใส่แค่น้ำมันนะเออนี่ก็ต้องบอกแล้วเนาะอะไรสิ้นส่วนทุกอย่างเอาจากเว็บร้อยสิบเนาะเออจากบักแพนด้าเนาะถอดอะไรทั้งทุกสิ้นเลยเนาะนี่ โซกอามย่นลางดุมย่อ อีหยังต่างๆสิ้นแดงเนาะ เฮาเอาแต่ เว็บร้อยสิบไอของเฮาเนาะนี่ท่ออีหยังเครื่องแต่งมีแต่จาก เพราะเนาะเมื่อกี้กองดับเนาะกองฮอนเกิน นี่ สินหน้าสินหน้าล่างหน้ากะมีแต่ของบักร้อยสิบเลยเนาะ มีแต่ดุม ดุมซื้อเนาะบ่เอาเนาะเฮาเฮ็ดจานดิดเนาะเออดุมดิด เบรก จานดิสนะเออ ยังวะเออประมาณนี้เนาะ เอาอะไรจากร้อยสิบทุกชิ้นแล้วเนาะ นี่ คอท่อเนาะคอท่อ คอนี้เป็นคอของร้อยสิบเนาะเฮาเอามาดัดเนาะเออนี่ประมาณนี้มาดัด ดัดเอาขึ้นเทิงก็เนาะมันจึงเข้าได้เพราะว่าตัวนี้มันโค้งเกินนี่ ของร้อยสิบมันโค้งเนาะเอ่ออันนี้เฮาเจียน้อยนึงเนาะมันจึงเข้าได้เนาะมันอยู่ในนี่เนาะบ่เห็น อืมประมาณนี้นี่เนาะเฮาดัดเอาหนึ่งสองเนาะบ่นี้ อยู่ในเนาะนี่อยู่ในบ่เห็นเนาะ มันอยู่ใน แล้วก็สามสี่เนาะ นี่เอาของทอคอทออีหยังเนาะ อีหยังวะทอทออามเนาะเออเอามาตัดแล้วก็มาดัด ตัดเอาเนาะนี่ประมาณนี้ ได้ส่งประมาณนี้เนาะ นี่ นี่เนาะส่งประมาณนี้เลยนี่ประมาณนี้ส่ง นี่เนาะ เดี๋ยวเอาเอาลงคาตั้งคู่ก็เนาะว่ามันสิเตียซำใดเนาะ ลืมบอกเนาะโลดหน้าโลดหน้ายัง น่าจะประมาณสี่นิ้วเนาะสี่นิ้ว สี่นิ้วห้านิ้วประมาณนี้ ทำลืมแท็กเนาะก็เนาะนี่ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเอาคาตั้งลงก็เนาะ นี่เนาะประมาณนี้แล้วเนาะ กดเตี้ย เตี้ยซ้ำร้อยสิบแล้วเนาะคือเรียบร้อยนี่ถ้าแต่ง เฮ็ดอ้ามทรงเดิมนี่ บอกเลยโคตรเตี้ยเนาะ ว่าซกเป็นซกสองแปดศูนย์ นี่เนาะทุกคนทรงประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งรอบๆนี่ประมาณนี้เนาะ คือกองมันมักตัดเนาะทุกคนเนาะเวลาฮ้อนๆมันก็ตัด โทรศัพท์นะเออมันเรียนบ่ค่อย คักเลยเนาะเพราะใส่โดนแบบประมาณ สามสี่ ปีแล้วเนาะมือสองเออมือสอง แต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้าบ่สองพันยี่สิบเนาะเออสองพันยี่สิบ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเนาะเออ ถ่ายคลิปเราต้องฟังเสียง สำหรับ อี พี สามนี่น่าจะจบเพียงซ้ำนี้ก็เนาะ เดี๋ยวถ้าเราติด มีสติกเกอร์เราจะมาอัปเดตใหม่เนาะอัปเดตใหม่เราจะมาติดสติกเกอร์ปีเก่าเนาะว่ามันสิเทซ้ำใดเนาะเออ นี่เห็นหลายคนเขาติดมีแต่ปีเก่าเนาะ เขาบ่ได้ติด อ่าสติกเกอร์ตัวท็อป นี่บาทเดียวเลยเนาะ คือแบบกำลังตีบ่ได้เนาะ นี่เสียงประมาณนี้ เสียงเดินเนาะประมาณนี้เนาะ กำลังตีบ่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะจักจังไดเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะเสียงเนาะ ลูกเดิมเนาะเดิมๆเนาะเครื่องจักรเดิมๆเลย อันนี้บอกบอกก่อนเนาะ ว่าเครื่องจักรเทโบเนาะแต่ว่าทำบ่ได้ใช้เทโบแหละเออ เดี๋ยวจะมาเบิ่งสายเทโบเก่าเนาะว่า บ่แม่นห่างของมันแล้วเนาะ เฮาก็ซื้อมือสองเนาะ โอเคเนาะเมื่อกี้ก็กองตัดเนาะเสียงก็สิประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ สภาพก็ประมาณนี้เนาะรถปั่นงบน้อยเนาะเออ นี่น็อตตัวนี้ยังบ่ทันใส่เนาะเดี๋ยว เอามาใส่ก่อน นี่ตัวนี้แตกแล้วทุกคน หน้ากากชิ้นนี้เฮาเฮ็ดสีมาใหม่ เหลือเบาะเนาะเบาะแล้วก็ อีช่างวะสติกเกอร์เนาะเออ สติกเกอร์เนาะยังบ่ทันได้มีเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคสำหรับ การปั่นเว็บร้อยงบน้อยก็สิประมาณนี้เลยเนาะ บ่ได้ใส่งบหลายเพราะว่าเฮาเอาจาก เว็บร้อยสิบไอของเฮาเนาะ ถามว่า ร้อยสิบไอยังแต่งบ่ก็คือยังแต่งเนาะเออแต่ว่า เฮามาจัดเบิ่งทรง อ่าเว็บร้อยก็เนาะ เว็บไอเดี๋ยวเฮาจะคอยปั่นไม้ปั่นไม้เนาะ เฮาคอยปั่นไม้ รางสุดรางเราจะมาจัดใหม่แล้วเนาะแต่ว่าถ้างบก่อนเออ ตอนนี้ยังหางบก่อนเนาะหางบหางบเออ โอเคประมาณนี้ โอเคเนาะ สำหรับการปั่นเรียบร้อยงบประหยัดกับสีประมาณนี้แล้วเนาะ ทรงกับสีได้ประมาณนี้เนาะทุกคน คือเราปั่นแต่ รางโค้งแล้วเนาะรางโค้งเป่าซีโค้งเนาะแล้วก็ จัดอีกอย่างต่างๆ กับสีประมาณนี้เลยเนาะฝากเป็นกำลังใจให้คอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเออ คือตอนนี้ ใส่กล้องบ่เป็นเลยเนาะทุกคนเนาะ โทรศัพท์เก่าแล้ว นั่นแหละ เพราะว่า iPhone หกเนาะเออ iPhone หกก็คือ iPhone หกเนาะรุ่นเก่า มันใส่ บ่ได้แล้วเนาะเออ แปลงกันหลายเทื่อแหละเออน่าจะสิบเทื่อแล้วเนาะโอเคเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจคอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะไป